สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการสอนศิลป์จะได้นำเสนอเทคนิค ดรออิ้ง ด้วยเกรยองค่ะ ส่วนวิทยากรก็คืออาจารย์จุฑาขำเปรมศรีนะคะ อาจารย์จุฑาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และจุดที่ดิฉันและอาจารย์กำลังยืนอยู่ในขณะนี้ก็คือเสาเฉลียงภายในอุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อาจารย์จุฑาคะเสาเฉลียงมันมีลักษณะอะไรบ้างที่จะช่วยให้การทำงานด้วยเกรยองวันนี้สนุกสนานมากยิ่งขึ้น
มีเรื่องของรูปทรงครับของพื้นผิวที่เกิดจากการถูกกัดเซาะกัดกร่อนของธรรมชาติเช่น ลมหรือน้ำครับ ทำให้เกิดผลกับแสงเงาที่มาปะทะ และเกิดเป็นน้ำหนักนะครับตอบสนองเทคนิคการใช้เกรยองนะครับเข้ามาร่วมในการปฏิบัติงานครับ
คือมีความโดดเด่นทั้งแสงเงาและก็รูปทรง
ครับผม
อาจารย์จุฑาใช้แท่งเกรยองกำหนดโครงสร้างแนวหินด้วยน้ำหนักมือเบาๆ พอเห็นเป็นลักษณะแท่งหินขนาดใหญ่ และกลุ่มหินที่มีขนาดลดหลั่นลงในแบบมุมเงยหรือ angle eye view จากนั้นใช้เหลี่ยมเกรยองระบายให้มีลักษณะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมหิน โดยกดน้ำหนักมือสลับกับการผ่อนแรงเพื่อกำหนดรูปทรงก้อนหิน ซึ่งการปาดเกรยองบนผิวกระดาษทุกครั้งจะเกิดความหยาบของผิวก้อนหินตามมาอีกด้วย
สิ่งที่ทำลาย รูปแบบที่เขียนเช่นพุ่มไม้ ส่วนด้านหลังนะครับ และด้านหน้าบางส่วน เพราะว่าถ้าใส่ออกมาแล้วมันเกรงว่ามันจะแข่งกับลูก
สำหรับพื้นหลัง อาจารย์จุฑาระบายสร้างบรรยากาศรวมๆด้วยน้ำหนักมืออย่างแผ่วเบา โดยสลับกับการแต่งพื้นด้านล่างในลักษณะตวัดข้อมืออย่างอิสระ ส่วนแท่งหินระยะหน้า อาจารย์จุฑาใช้สันหรือเหลี่ยมเกรยองกดสร้างลักษณะหินให้เห็นลายและร่องลึกที่ถูกลมและฝนกัดกร่อน โดยบริเวณที่แรงเงาทำน้ำหนักจะเกิดเงา ขณะที่บริเวณไม่ถูกแรงเงาจะเกิดแสงไปพร้อมๆกัน ส่วนด้านหน้าอาจารย์จุฑาลากแท่งเกรยองให้ปรากฏเป็นพุ่มไม้เตี้ยๆเพราะต้องการให้แท่งหินมีความโดดเด่น
สิ่งที่ทำลาย รูปแบบที่เขียนเช่นพุ่มไม้ ส่วนด้านหลังนะครับ และด้านหน้าบางส่วน เพราะว่าถ้าใส่ออกมาแล้วมันเกรงว่ามันจะแข่งกับลูก
อาจารย์จุฑาใช้เกรยองแต่งกลุ่มหินด้านขวาในเทคนิคเดียวกับก้อนหินในระยะหน้าแต่จะไม่สร้างความชัดเจนเท่ากับระยะหน้าเพื่อผลักระยะให้ก้อนหินทั้งสองอยู่ห่างกันโดยให้น้ำหนักเบาๆพร้อมกับการเปิดช่องให้แสงลอดผ่านระหว่างหิน ส่วน background หรือพื้นหลังอาจารย์จุฑาใช้เกรยองปาดวางลักษณะต้นไม้ก่อนกดสันเกรยองสลับกับการฝนน้ำหนักสร้างลำต้นกิ่งก้านและใบของต้นไม้โดยเฉพาะการใส่เส้นที่ไม่ได้บ่งบอกความหมายแต่ให้ความรู้สึกคล้ายกับการเคลื่อนไหวของแรงลม
หินด้านหน้า มีวิธีการปาดที่สนุกสนานแต่ว่าต้นไม้ไปเขียนนิ่งๆมันก็ดูไม่เป็นเรื่องราวเดียวกันครับไม่เป็นบรรยากาศเดียวกัน
อาจารย์จุฑาใช้เกรยองแต่งพื้นด้านล่างด้วยน้ำหนักที่เข้มกว่ากลุ่มหินด้านบนซึ่งยังมีการเปิดให้เห็นผิวกระดาษขาวอยู่บ้างเพื่อให้ภาพมีความผ่อนคลาย ส่วนท้องฟ้าอาจารย์จุฑาใช้เกรยองปาดสร้างบรรยากาศโดยรวมด้วยน้ำหนักมืออย่างแผ่วเบาก่อนเพิ่มความคมชัดให้ก้อนหินด้านซ้ายและผสานความสนุกของศิลปินที่ลากเส้นและแรงเงาลงไปในภาพ อาจารย์จุฑาคะในงานของอาจารย์บริเวณที่เป็นเงาเนี่ยทำไมถึงสร้างสรรค์ออกมาให้มีเส้นที่คมชัดล่ะคะ
ในลักษณะของเกรยองนะครับมีกลวิธีการปฏิบัติได้หลายๆอย่างนะครับผมจะจับ คุณค่าเฉพาะสันของเกรยองนะครับเอามาสร้างสรรค์ในงานเอามาปฏิบัติงานเพื่อตอบสนองกับเนื้อหาเพื่อตอบสนองกับพื้นผิวและเรื่องราวของแสงเงาครับ
ค่ะคือรูปทรงด้วยแล้วก็ลักษณะของวัสดุนั่นก็คือแท่งเกรยองด้วยจึงทำให้สร้างสรรค์งานออกมามีลักษณะเป็นเส้นคมบริเวณที่เป็นเงานะคะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์จุฑามากๆเลยขอบคุณมากค่ะ